Happy Franchise เราขอแนะนำร้านค้าวัสดุก่อสร้างออนไลน์ ที่จะทำให้งานสั่งซื้อวัสดุก่อสร้าง และอุปกรณ์ก่อสร้างเป็นเรื่องง่ายในมือคุณ เรามีสินค้ามากกว่า 1,000 รายการจากผู้ผลิต ทั้งโรงงานและร้านค้าวัสดุใกล้บ้านท่าน ท่านสามารถสั่งซื้อได้เหมือนจากสั่งจากโรงงานโดยตรง ทั้งประหยัด มีคุณภาพดี และลดกระบวนการการเช็คราคาสินค้าตามร้านค้าต่างๆ ไปอีกด้วย ท่านสามารถสั่งซื้อสินค้าได้หลากหลาย ไม่ว่าจะสั่งอย่างเดียวในปริมาณเยอะๆ หรือหลาย ๆ อย่างรวมกันก็ได้ สั่งซื้อได้ไว จบได้ในเพียงไม่กี่คลิก และเรามีระบบคิดค่าขนส่งอัตโนมัติ ตั้งแต่ของชิ้นเล็ก เช่น เครื่องมือช่าง ไปจนถึงวัสดุก่อสร้างชิ้นใหญ่ ทั้งเหล็กเส้น หรือท่อคอนกรีต โดยระบบจะคำนวณค่าสินค้า บวกค่าขนส่งที่ประหยัดที่สุดให้อัตโนมัติ จากผู้ขายไปหาผู้ซื้อ เพียงท่านระบุปลายทางผู้รับสินค้า ระบบจะคำนวณจุดส่งจากผู้ขายที่ใกล้ที่สุดให้กับท่าน เพื่อส่งจากโรงงานโดยตรง ผ่านระบบการขนส่งที่รวดเร็วทันใจ เช่น ไปรษณีย์รวมถึงรถกระบะ รถ 6 ล้อ รถ 10 ล้อ หรือจะเป็นรถพ่วงเราก็มี รวมไปถึงท่านสามารถสอบถามสินค้า และรายละเอียดสินค้าได้กับตัวแทนจำหน่ายโดยตรง ท่านสามารถชำระเงินผ่านทางออนไลน์ และบัตรเครดิตได้ เรามีระบบตัวกลางรับชำระค่าสินค้าที่เชื่อถือได้ เป็นผู้รับรอง ว่าหลังจากที่ท่านชำระเงินแล้วจะได้รับสินค้าแน่นอน นอกจากนี้สำหรับร้านค้าที่สนใจนำสินค้ามาร่วมรายการ ท่านก็สามารถสมัครเป็นร้านค้าร่วมรายการกับเราได้ทันทีไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงท่านสมัครสมาชิกเป็นผู้ใช้ระบบ ก็สามารถซื้อขายกับเราได้ทันทีที่เว็บไซต์ www.happyfranchise.co.th เห็นไหมครับว่าสะดวกแค่ไหน ถามใจดู